หลังจากส่งผู้โดยสารถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ภารกิจของพวกเราก็จบลงอีกหนึ่งวัน
อ้าวเพิ่งมาถึงเหรอ
รู้ถึงครับพี่รู้ถึงครับ
รถเยอะไหมครับวันเนี้ย
เยอะอยู่ครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวเขาเจอกันครับครับครับ
ครับผมไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ครับพักผ่อนครับ
ครับ
นครชัยแอร์ใส่ใจในทุกช่วงเวลาของทีมงาน ไม่ใช่แค่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ แต่รวมถึงช่วงเวลาหลังเลิกงานด้วย ที่นี่จัดสรรห้องพักสำหรับพนักงาน เพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ตามระยะเวลาที่บริษัทกำหนด
โอ้แอร์เย็นจังเลย เตรียมตัวไปนอนดีกว่า
ที่นี่เรามีฟิตเนส มีเครื่องออกกำลังกายเยอะแยะเลยครับ
มีอุปกรณ์การออกกำลังกายที่หลากหลาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและสมรรถภาพที่ดีของพนักงาน และมีชั่วโมง Lady Time สำหรับผู้หญิงที่ต้องการออกกำลังกายแบบส่วนตัว มีกิจกรรมส่งเสริมกีฬาเพื่อสร้างความสามัคคีในกลุ่มพนักงาน
ที่นี่มีเครื่องซักผ้า แล้วก็เครื่องอบผ้า สะดวกมากๆเลยค่ะ และเพื่อความสะดวกสบาย ห้องน้ำก็ถูกออกแบบมาให้กว้างขวาง สะอาด พร้อมใช้งานเลยค่ะ
มีห้องแต่งตัวเพื่อเตรียมบุคลิกภาพที่พร้อมสำหรับให้บริการผู้โดยสาร
โรงอาหารนครชัยแอร์จัดเต็มทุกความอร่อย ทั้งเมนูคาวและหวาน และทุกท่านจะได้ชิมในราคาพนักงานด้วยความอร่อย และสะดวกสบายในทุกๆวันครับ
มีห้องพยาบาลพร้อมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพ เตรียมพร้อมร่างกายเรียบร้อย ก็มาเตรียมความพร้อมก่อนให้บริการลูกค้ากัน ที่นครชัยแอร์ เรามีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ก่อนปฏิบัติงานทุกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าพนักงานขับรถทุกคนมีสติ สมาธิ และความพร้อมสูงสุดในการดูแลทุกการเดินทางอย่างปลอดภัย มีอาจารย์ที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการขับรถคอยให้คำแนะนำก่อนออกคิว เมื่อทุกอย่างพร้อม ภารกิจใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น เพื่อส่งต่อความปลอดภัยและความประทับใจให้ผู้โดยสารทุกคน แล้วเจอกันบนรถนครชัยแอร์ นครชัยแอร์ ใส่ใจทุกการเดินทาง